ตอนนี้กำลังเดินไปทำงานนะครับ
เดินทาง
เดินทางไปทำงาน
เดินมันมีหอดได้
เดินไปทำงานเลย ทำอะไรนะ
ลบภาพ
ไกล
ทำไม่ลบครั้งเดียวหมดเลย
มันไม่ให้ลบสิ
เฮ้ยทำไมไม่ลบ
มันคนละระบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะลบให้เอาเข้าไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ อันนี้จะไม่ลบนี่นี่ไง แก้ไข ลบ ทั้งหมดลบ
ไปยกเลิกทำไม ลบ
นั่นดิได้แล้ว เขาลบทางขยะเด้อ ไปก่อนที่นี่ทางขยะ อ่ะตอนนี้ก็เดินเดินไปทำงานนะฮะบ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
โอ้ยเนาะ
ไม่เคยขี่รถเนาะ
ช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
นี่นะดูนี่จะเดินไปทำงาน
ก็
เดินไปทำงาน
ลุงนี้นะคะขึ้นคลิปเมื่อกี้สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะเรากำลังเดินไปทำงานนะพี่น้องนะ ก็มันก็หลายกิโลอยู่เด้เผื่อจะถึงก็เป็นชั่วโมงแล้วแหละถ้าเดินเนาะ เราก็มาเดินทางกันเลยนะคะ
โอ้วันนี้อากาศดีเนาะ
ไม่รู้แหละแดดเหมือนเดิมแหละ
อ่า นี่มีมันลมนะ เมื่อสักครู่เลยเจอ เอฟ ซี นะ
ว่า
อยู่ที่ร้านพี่เอก
ที่ร้านกัปตัน
ช่างพงอ่าร้านกัปตันนะ
อืม
เออเออขยับรถให้หนูหน่อยคนที่ขับรถนะ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์นะ
อืม
เขาไม่เขารู้จักเราเราไม่รู้จักเขาเลย
มี เอฟ ซี เฉย
ใช่ มันจะพารถเอ่อ พาลูกตัวคลองนั่นนี่
อืมแล้วก็เลยไปขยับรถให้เขา
มันกว้างอยู่ครับเรา เออ นี่นะฮะ เนาะ ไปไหนมาไหนนี่มันเป็นความภาคภูมิใจนะฮะเนาะใช่ที่มีเอฟ
อืมที่มี เอฟ ซีรู้จัก
ซี รู้จักนะ
มันดูอบอุ่นเนาะ
ใช่ไปไหนไปไหนมันมีมันเหมือนอ่ะมี พี่น้องเนาะ
อืม
มีญาติ
มีญาติอยู่ใกล้ๆไปบ้านไหนเมืองไหนมีคนรู้จักก็เหมือนมีญาติอ่ะ
ใกล้ เขาเห็นเรา เล่นอ่า YouTube เล่นโซเชียลนี่มันมันดีแบบนึง
อืม
เสียอย่างแบบนึง
มันก็มีดีมีเสียทั้งนั้นแหละ
ไม่ดีไม่เสียนะฮะ เอฟ ซี แจ๊ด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  ใจเย็นนะจ๊ะ
อยากได้แว่นตาดำแบบนั้นใส่บ้างยังเนาะแต่ไม่มีดั้งเนาะมันใช้หนังยางมัดได้ไหมพ่อมันแสบตาเห็นไหมตาถูก
อ๋อเหรอ เออ ลุงนี่ต้อง ต้องหมุนเสียงขึ้นเด้อ หมุนลูกคอตัวเองขึ้นหนึ่ง พูดดังๆ
เพิ่มเพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
ลุงนี่ต้องพูดดังๆแข่งกับแอดไน
อืม พูดดังๆไม่ต้อง
แอดไนพูดดังเท่าไหร่ลุงนี่พูดท่วมแอดไนไปเลยนะ
พูดดังๆไปเลยอืม
อืม เพราะว่าถ้าเขาจะจับเขาก็แจ้งตำรวจมาจับเราก็แค่ไปประกันตัว แค่นั้นเนาะ
อืม
ข้อหาอะไร ข้อหาพูดเสียงดังนะพี่น้อง
มันไม่มีหรอก
<laughs> โอ้ถ้ามีเราก็ไปประกันเอาไม่ยากหรอกเนาะพี่น้องเนาะนะเอาเราก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะคะ
ใกล้จะถึงแล้วครับพี่
เดี๋ยวเราไปลง หน้างานกันนะ ก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะใส่ฝาผนังเนาะพ่อเนาะ
ใช่แอม
ติดตั้งบานประตูหน้าต่างเนาะแอมฝานะพี่น้องนะ
แอมฟ้าพรุ่งนี้ก็เทพื้น
คุณแม่ร้านค้าเขาก็ใจดีใจดีนะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนะ ให้ลาบไก่เรามาเนาะแล้วก็
กับข้าวตำมะละกอ
ปิ้งส้มแล้วก็ทอดปลาทูนะ ซื้ออย่างเดียวนะพ่อนะซื้อส้มตำนะเมื่อวานนะ
โอ้
อืมแต่ของแถมมานี่เพียบเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณในน้ำใจของคุณแม่นะ ที่ให้พวกเรามาเนาะนี่ร้านค้าแกอยู่นี่ นะร้านค้าส้มตำแกอยู่ตรงนี้นะ
อืม ไม่ใช่เขาเอาฟืนหรอก เขาเก็บ
เก็บข้าว
เก็บแล้วมันรก
อ๋อ
พ่อก็ไปจอดคน
ยัน
หน้าศาลาน่ะ
โอ้มันได้ขนของนะนี่จอดตรงนู้น
เอาขนของลงก่อนค่ะ
ระวังเรื่องไม้ทัน
เอาเก็บไม้มา
โอ้เก็บมือไว้ทำฟืน
ไว้ก่อนนี่บอก น้องสาว โอ้ยน้องชายเนาะ
จอดไว้ที่เดิมนี่แหละนี่ตรงนี้แล้วไปลง
มาถึงแล้วครับ เอฟ ซี มาถึงแล้ว เนี่ย
มือ มืออื่นพวกหนูก็สิเอาฟรีแพ็คมาลงนี่ค่ะบ่เกะกะดอก เพราะว่าเพิ่นเก็บฟืนไปให้เพิ่นดังไฟฟรีแพ็คกระถอยเข้าไปเลย
โอ้
ไปเฮ็ดงาน จ้า พวกหนูสิเข้าแบบไว้ค่ะมื้อนี้เข้าแบบไว้
นี่เอาเอาไม้ก็ได้เฮ็ดแบบ
ค่ะไม่แบบ ได้ได้นี่เนาะค่ะนี่
เออ
น้องสายหลา
เก็บเอาโลด เฮ็ดโลดตัวไหนมันมันพอเฮ็ดเฮ็ดเอาเลย
ในการในการได้แบบแล้ว
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จะได้ขับแบบแล้วก็